มาช้าแต่มาชัวร์ค่ะ ถึงแม้ว่าคนรักของคุณที่คุณรอคอยเนี่ยรอคอยนานมาก ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาฉันจะเจอคนที่ถูกใจสักทีตอนไหน ฉันอยากรู้ฉันจะ เจอรักที่สมหวังตอนไหน ฉันจะเจอคนที่ตรงสเปคของฉันที่เหมือนกับคู่อื่นๆเนี่ยตอนไหนคุณอาจจะมี ดาราหรือมีคนในดวงใจหรือคู่รักในดวงใจของคุณที่คุณอยากให้ ความรักของคุณเป็นเหมือนคนเหล่านั้นบ้าง มีเหมือนไอดอลน่ะในเรื่องของความรักเป็นของตัวเองแล้ว แล้วคุณก็ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอกับความรักที่ดีแบบเนี้ยสักทีหนึ่งไพ่บอกว่าคุณกำลังจะได้เจอค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาช้า แต่เขามาค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีการแต่งงานช้า แต่คุณได้แต่งค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มานะ แต่เห็นการรอคอยรอแบบด้วยความหวัง รอด้วยลมๆแรงๆรอด้วยแบบว่าโอ๊ยมันจะมีจริงเหรอ ฉันจะได้เจอใครคนนั้นที่ดีจริงด้วยเหรอ แต่บอกเลยว่าความรักแท้เห็นไหมนี่คือการได้หนึ่งเหรียญที่เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นความรักที่รักแท้เข้ามาเป็นความรักเนื้อคู่รักแท้ เป็นรักที่มีค่า เป็นความรักที่เหมือนถูกลอตเตอรี่อะรางวัลที่หนึ่งเลย เป็นความรักที่เราตามหามานาน เป็นความรักที่มีค่ามากๆ ในสายตาเราอะแล้วเรากำลังจะได้เจอนะเขาคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรักที่คุณรอคอยมานานมาก และเป็นคนที่ตอบโจทย์คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตานะคะ การทำงาน เพราะเขาได้ไพ่ของตัวแทนของนักการเมือง การทำงานของเขาเนี่ยมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอนที่เห็นได้ชัด แล้วเขาเป็นคนที่ธรรมะธรรมโม เป็นคนจิตใจดี ชอบทำบุญทำทาน ชอบสวดมนต์ภาวนา เป็นคนที่ชอบปฏิบัติ ชอบปฏิบัติดี หากแฟนคุณเป็นชาวต่างชาติ เขาจะชอบการนั่งกรรมฐาน การ รู้ลมหายใจเข้าออก คือเป็นคนที่ปฏิบัติ หรือเป็นคนที่ชอบทำบุญนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ เป็นคนที่ปฏิบัติดีอะนะ ถ้าเป็นคนไทยก็คือเป็นสายครูเลยอะเป็นคนที่สายมูเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโลกวิญญาณในเรื่องของศาสตร์สายมูเขาจะเป็นคนที่ปฏิบัติ และเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานเข้าวัดทำบุญนะได้หมดเลย หรือเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ภาวนาเป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะเขาคนนี้จะเป็นคนที่มีศีลที่ดีมาก และเป็นคนที่มีอำนาจบารมีที่จะเข้ามามองเห็นถึงการหาภรรยา หาคนรักที่มั่นคง ต้องการหาครอบครัวต้องการแต่งงาน ต้องการมีความรักที่มัน เป็นความรักที่มีค่า ไม่ได้ฉาบฉวยเหมือนที่ผ่านมา หรือเป็นรักที่เล่นๆไปวันๆนะ ต่อให้คุณรอนานสักเพียงใดนะ แต่ความรักครั้งนี้เขามาแน่นอนค่ะ มาช้าแต่มาชัวร์นะ มาช้าแต่ดีกว่าไม่มานะ แล้วเร็วๆนี้แม่หมอให้ไม่เกิน 2-3 เดือน เห็นไหมเป็นคิงอ่ะราชาเหรียญ นอกจากเขาจะรวย นอกจากเขาจะมีความเป็นเศรษฐีแล้วคนคนนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นการรอคอยของคุณมันคุ้มค่ามากเลย คุณได้คนที่ perfect หน้าตาดี และเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ด้วย และกำลังตามหารักแท้อยู่ค่ะ แบบเดียวกันที่คุณต้องการ และเขาจะเข้ามาหาคุณภายใน 3 เดือนนี้ นับจากที่คุณเห็นคลิป random ของแม่หมอค่ะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะ แล้ววันที่ 8 มิถุนาคมนี้แม่หมอมีการจัดพิธีกรรมบูชาไฟเนาะ เป็นการขอพรจากพระศิวะ พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี องค์เทพต่างๆ ในสายญาณของฮินดูประเทศอินเดีย เพราะว่ามีพราหมณ์เนาะจากประเทศอินเดียโดยตรงที่เขามาทำพิธีกรรมให้แม่หมอที่สำนักของแม่หมอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเวียงสะเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ อยากมูยังไงให้ปัง มูยังไงให้เลิศ มูยังไงให้ความรักมันดี มันดีแล้วมันดีหนักกว่าเดิม เปิดดวงชื่อเสียงเกียรติยศ เปิดดวงของเรื่องของการงาน การเงินให้มันปังให้มันดีกว่านี้ ต้องเข้าร่วมพิธีกรรมนะคะ ในการพิธีกรรมบูชาไฟเนาะ เป็นพิธีกรรมของสายญาณของพระพิฆเนศ พระแม่ลักษมีเนาะ องค์เทพต่างๆนะ ซึ่งในทางศาสตร์ของฮินดูนะ พราหมณ์ก็จะมีความเชื่อว่าการที่เราบูชาไฟเนี่ยจะเป็นการแบบว่าให้องค์เทพนะคะ ตรงกลางของสรวงสวรรค์นะคะ ให้เข้ามาอยู่ตรงบริเวณตำแหน่งของดวงชะตาของเรา เพื่อเปิดดวงการเงินการงาน การขอพรนะคะ และจะเป็นการล้างคุณไสยมนต์ดำนะคะ สิ่งอัปมงคลให้มันมอดไหม้ไปกับกองไฟนะคะ แล้วก็ต่อด้วยการขอพรจากองค์เทพต่างๆ เช่น พระศิวะก็จะให้ในเรื่องของการเงินการงานชื่อเสียง พระพิฆเนศก็จะให้ความมั่งคั่งร่ำรวย เห็นไหม พระแม่ลักษมีก็จะให้ในเรื่องของการเงินความรัก เพราะฉะนั้นใครอยากมีความรักปัง การงานปัง ชื่อเสียงปัง ต้องเข้าร่วมพิธีกรรมนี้กับแม่หมอได้เลยนะ ค่าครูถูกมาก คนละ 999 บาท แล้วเราได้เข้าร่วมพิธีกรรมกับแม่หมอตัวเป็นๆ และได้ดูพิธีกรรมที่คนจากประเทศอินเดียเนี่ย พราหมณ์เนี่ยเขาจะแบบทำพิธีกรรมยังไงบ้าง แล้วเชื่อไหมว่าพิธีกรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์ตรงที่พราหมณ์เขามีการเรียนการได้ศึกษาในทางนี้มาโดยตรง และมีวิชาอาคมที่แน่นหนา เพราะว่าแกมีประสบการณ์ที่ยาวนานมาก และแกบอกว่าการที่เราเข้าไปนั่งอยู่บริเวณกองไฟเนี่ยจะเป็นการฟังพระคัมภีร์ของแกที่แกสวดอัญเชิญเทพต่างๆ ได้ลงมาเป็นสักขีพยานเนาะ ให้เผาสิ่งอัปรีย์สิ่งอัปมงคลให้มันออกไปจากชีวิตของเราด้วยกองไฟ แล้วก็เปิดท้ายด้วยการแบบเปิดความเป็นสิริมงคล มูความเป็นเสน่ห์นะเมตตาชื่อเสียงเกียรติยศ มูเป็นการแบบเปิดดวงเรื่องเนื้อคู่เรื่องความรัก โอ้โห ให้ทุกคนได้สมหวัง เพราะฉะนั้นใครที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถฝากรายชื่อออนไลน์กับแม่หมอได้เลย 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถจองคิวได้เลยนะ ตอนนี้คนเข้ามาจองกันเยอะมากนะคะ รีบจองได้เลยก่อนที่มันจะเต็มนะคะ